แต่เราไปไหนมาไหนกับคนที่ตายประจำเลย แต่คนที่เป็นคู่เวรอ่ะแกมาบวชเฮ้ยมัน มันรู้สึกว่า ไอ้คนเป็นคู่เวรกลับมาบวชให้เพื่อนของเรา แต่เรา มีเพื่อน
ข้อที่สองที่โยมถามว่าทำไมต้องมีการบวชหน้าไฟใช่ไหมล่ะ บวชหน้าไฟแล้วก็จูงใช่ไหม จูง จูงศพ บวชหน้าไฟแล้วก็จูงศพ จริงๆการทำบุญอุทิศเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะทานอย่างเดียวนะมันก็มีหลายอย่างใช่ไหม แม้แต่การบวชก็เป็น กุศลอย่างหนึ่ง ในการบวชหน้าไฟ ได้ลูกได้หลานแล้วที่สำคัญก็คือ คนที่เป็นญาตินะก็จะได้มีความ เป็นญาติกับพระศาสนาด้วย แต่ว่าเหตุผลอาตมาก็ แหมก็ยังไม่ ไม่เห็นนะเพราะโยมถามแบบนี้มันเป็นถามประเพณี มันก็เลยตอบยากแต่ถามว่าดีไหมดี ดีโยมเพราะว่าบางองค์นี่นะเพราะบวชหน้าไฟนั่นแหละจึงอยู่ได้เป็นพระมหาเถระ ตายคาผ้าเหลืองก็หลายรูปเพราะบวชหน้าไฟนี่นะ อ่า อาจารย์เราก็บวชหน้าไฟเหมือนกันนะทุกวันนี้ก็เป็นอาจารย์สอน บาลีใหญ่ก็มาจากหน้าไฟเหมือนกัน นะบวชในญาติพี่น้องที่เสียชีวิตนะ แล้วบวชไปมาก็อยู่ได้ก็ศึกษาเราเรียน อะไรต่างๆที่ไม่อยู่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ที่อยู่ได้ก็ มีอยู่ อันนี้ว่าอาจารย์นิมนต์หน่อยครับเพราะว่าผมยังไม่เห็นพยัญชนะในพระไตรปิฎกนะ
อ่าอันนี้ก็ไม่มีฮะ เป็นธรรมเนียมอยู่เหมือนกันโยม ธรรมเนียมประเพณี เพื่อที่จะให้ ผู้ที่เป็นญาติที่อยู่เนี่ยได้เกิดความเบาใจ ก่อนเวลาที่มีพระ มีเณรจูงหน้าศพ คนที่ตายไปแล้วจะไปสู่สุคติเขาเชื่อแบบนั้น แต่ว่าเวลาเขาตายแล้วเขาไปก่อนแล้ว ถ้าเขาทำบาปเขาก็ไปทุคติถ้าทำบุญเขาก็ไปสุคติไปตามกรรมของเขา เป็นแต่ว่าการที่ มีการบวชแบบนี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของงานบุญ แถวบ้านอาตมาก็บวชแหละไปตั้งแต่ตีห้านั่นนะ ไปบวช และเด็ก ผู้ที่มาบวชเนี่ยเขาได้ระลึกนึกถึง อาตมาเคยบวชหน้าไฟไงไม่อยากบวชอะ แต่เหมือนกับว่าเราเรามีความผูกพันกับคนคนนี้ กับเพื่อนเราหรือกับญาติแต่อาตมาไม่ได้บวชให้ให้ญาติบวชให้เพื่อน เพื่อนที่เที่ยวด้วยกันนี่แหละ ตอนแรกไม่บวช สาเหตุที่ไม่บวชเสียดายเสียดายอะไรบางอย่างเสียดายทรงผม
ทรงผม
เออทรงผมมันยาวๆไง เสียดายทรงผมทีนี้ มันมีคนคนหนึ่ง ที่มันชอบชอบทะเลาะมันคล้ายๆเป็นปฏิปักษ์อ่ะเป็นคู่เวรกันน่ะ พอเพื่อนของอาตมาตายเนี่ยไอ้คนนี้มาบวช แต่เราไปไหนมาไหนกับคนที่ตายประจำเลย แต่คนที่เป็นคู่เวรอ่ะแกมาบวชเฮ้ยมัน มันรู้สึกว่า ไอ้คนเป็นคู่เวรกลับมาบวชให้เพื่อนของเรา แต่เรา มีเพื่อนเพื่อนของเราตายเรากลับไม่บวช อันนี้มันเป็นธรรมเนียมแล้วมันมีความรู้สึกว่าเออเราควรที่จะจะทำให้ ญาติ ของผู้ตายเกิดความเบาใจสบายใจอันนี้อุบายอย่างหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าบวชแล้วเกิดประโยชน์แก่ใครเกิดประโยชน์แก่คนบวช ผู้ที่ตายไปแล้วสามารถที่เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ได้ไหมไม่ได้ส่งวิญญาณให้ไปขึ้นสวรรค์ไม่ได้เขาไปของเขาแล้ว ฉะนั้นวิธีการของผ้าเหลืองวิธีการของการบวชหน้าไฟเนี่ย เราก็ไม่ได้เรียนมาตามลำดับอีก เกิดมาก็เจอแล้ว แต่ทำไมชาวพุทธ ที่นับถือผู้ที่นับถือพุทธศาสนาจึงทำแบบนี้ ในสมัยพุทธกาลนะมีไหม บวชหน้าไฟ ไม่มี แต่คนที่เข้ามาบวชในศาสนามีหลากหลาย มีหลากหลายวิธีของการบวชบางคน ไปเที่ยวหญิงโสเภณีถูกหลอกหมดเนื้อหมดตัวบวช บางคน บวชแบบเกรงใจ บางคนมีศรัทธา นั้น วิธีการนี้ก็บวชตามประเพณีบวช จูงหน้าศพ คือมันเป็นวิธีของของคนที่อยากจะให้ลูกให้หลานบวชเข้าในศาสนาแต่ถ้าถามว่ามันมีเหตุผลอะไรที่จะเป็น เครื่องรองรับได้เนี่ยไม่มีและไม่มีบันทึกไว้ด้วย นอกจากมีการเขียนมีการเล่ากันมาตามลำดับ ถามว่า คนที่บวชหน้าไฟ สามารถทำบุญอุทิศให้กับคนที่ตายไปได้ไหมอันนี้ได้ แล้วคนที่ตายไป สามารถระลึกรับรู้ การบวชของบุคคลคนนี้และอนุโมทนาได้ไหมได้ถ้าอยู่ในถ้าเขาอยู่ในวิสัย และคนที่ เป็นเจ้าภาพเนี่ยก็ทำบุญถวายทาน กับผู้ที่บวชเข้ามาและอุทิศให้เขาได้ไหมก็ได้อีกนะก็คือมันมีเหตุมีผลตรงที่ว่าพอบวชเข้ามาแล้วจะเป็นพระเป็นเณรบวชหน้าไฟก็ตามแต่ผู้ที่เป็นญาติเนี่ยถวายทานแก่สงฆ์ โดยมีพระภิกษุที่เป็นเณรที่เป็น พระที่บวชหน้าไฟนั่นแหละเป็นตัวแทนสงฆ์อุทิศให้เนี่ยแบบนี้ได้ ถ้าเขารับรู้และอนุโมทนานะก็คงจะประมาณนี้นะฮะ ที่คิดได้นะเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานนะแต่ถ้าบอกว่ามันอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนั้นเล่มนี้ถ้ามีในตำราอันนี้ยังพอตอบแบบอ้างอิงหลักฐานได้อยู่แต่ตรงนี้ก็เป็น เป็นแค่ความคิดเห็น นะที่พอที่จะแนะนำได้ แต่จะถือเอาว่าอาจารย์ท่านนี้ว่าอย่างนี้จะต้องถือเอาเป็นมั่นเป็นเหมาะอันนี้ก็คงไม่ใช่เพียงแค่บอกโดยหลักการนะนิมนต์อาจารย์จะเสริมอะไรก็นิมนต์ครับ
มันมีอย่างนี้เหมือนกันนะครับในบ้านในเมืองที่พระเจ้าพระสงฆ์เยอะเนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหานะ เพราะว่าในเมืองหลวงในวัดที่เจริญในบ้านใหญ่ๆเนี่ยพระอยู่กันเป็น สิบยี่สิบสามสิบไม่ขาดนะ ประเพณีนี้ก็ดูเหมือนก็เพิ่มมา มีเณรเพิ่มมา เขาบวชหน้าไฟบวชเณรใช่ไหมครับ โกนหัวบวชเณร บวชพระก็อาจจะมีน้อย แต่ถ้าหากว่าในชนบทเนี่ยที่ไกลปืนเที่ยงบ้านบางบ้านก็จะหาพระหลวงปู่หลวงพ่อหลวงตาอยู่สักองค์สององค์ ก็ถือว่าว่าเก่งแล้วบางทีล้างไปเลยนะ เคยเดินจาริกเลาะตะเข็บชายแดนไปทาง ขึ้นทางภาคเหนือเนี่ยวัดร้างเยอะมากเลย ไปหยุดบ้านไหนมีแต่โยมนิมนต์ให้อยู่ เพราะเขาอยากได้พระจำพรรษามันไม่มีมันไม่มีจริงๆลูกหลานก็ในนิยมบวชแล้วก็มาทำงานกรุงเทพอะไรต่างๆนั่นจะอยู่กับหลวงพ่อแก่ๆแก่ยังไม่พอป่วยอีกนะจะเดินก็จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยโอ้นะ นั่นลำบากด้วย ตรงนั้นเวลางานศพจีนทำไงมันไม่พอพระนิมนต์ทีสามสี่บ้าน แต่บางทีก็ได้ไม่มากทำไงให้พระมาก เออประเพณีนี่ดีครับอาจารย์ เณรนะลูกหลานเต็มนะตัวเล็กๆน้อยๆบวชกันเป็นแถวเลยนะ ก็มาโกนหัวบวชกันนะบวชก็ไม่นานหรอกสึกก็ วันสองวันก็สึกหรือวันนั้นเสร็จงานก็สึกแล้วบางท่านก็อยู่อีกเจ็ดวันนะ ก็ได้อัธยาศัย สมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้ว่าคณะสงฆ์ มีรูปแบบอย่างไรแต่มีการบวชอย่างนี้เพิ่มเวลาทำบุญญาติโยมก็เห็นพระนั่งเต็มนะ ทำบุญถวายทานนะปรารภพระเจ้าพระสงฆ์ พระหลวงพ่อก็นั่งหัวได้ลงมาก็หลวงปู่หลวงตา แล้วก็มีสามเณรน้อยนั่งข้างล่างเป็นแถวเธอทำบุญแล้วก็เห็นพระเหลืองอลามก็ชื่นใจนะ พอได้เห็น เห็นธงชัยพระอรหันต์ และก็ที่พระอาจารย์ท่านว่ามานี่เป็นประโยชน์โดยตรงผู้บวชแน่นอน ไม่ว่าบวชแบบไหนแต่อัธยาศัยการบวชเนี่ยอาตมาก็เคยบวชหน้าไฟนะ อ่าเคยนึกถึงพระอาจารย์เลยนะเสียดายมากเลย เสียดายทรงผมในวันนะ อ่าขนาดไม่หล่อก็ยังเสียดาย สงสารเสียดาย
โกนโกนแล้วหล่อกว่าครับ ผมก็บวชหน้าไฟครับ
นะ
บวชให้ปู่ฮะ
เนี่ย ก็ของเราเราก็รักของเราใช่ไหมเออของ ก็ดูแบบนั่นแหละนะผมใครใครก็รักแบบนั้น ไม่ง่ายนะไม่ง่ายแต่ว่าก็ได้ฝึกอัธยาศัยพุทธพรหมจรรย์ แล้วก็อยู่แบบพระ ผมผ้าของข้ากาสายะอะไรต่างๆเป็นเรื่องดีอันนี้ประเพณีนี้นะดีนะคิดว่าดี นะไม่ควรเลิกนะบวชหน้าไฟนี่บวชไปเลย
อันนี้ อันนี้ก็คง ประมาณนี้นะ คือมันมันหาข้อสรุปแบบลงตัวเป๊ะๆไม่ได้นะ ก็ก็จะต้องมองหาประโยชน์ ที่ได้จากการบวชหน้าไฟ